สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ โอ้ยย่านซื้อย่านสู่ช่องใหญ่คือช่องบ่าวเอกบ่ได้น้อจั่งใด
โอ้ไปทุกทีต้องใหญ่ได้การใช้พุ่น
ช่องใหญ่คือกันล่ะช่องบ่าวเอกก็ช่องใหญ่
ใหญ่หยังใหญ่แต่หูโอ้
ใครมันกับป้าแปมเหรอ
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ย เปิดแฟใส่พ่อรอเกิดปอมแปม
ฮะ
ไม่ยังค่ะพ่อเจ้าภาพ
อ๋อ
เออพอจะภาพ
ฝากช่องน้อยๆด้วยครับพี่น้องครับฝากช่องยงยุทธลำเพลิน
พ่อเจ้าภาพเด้
ช่องนี้ถ่ายน้องนะครับ
Official ด้วยครับฝากทาง
ช่องนี้เดี๋ยวรอน้องออกมานะครับ
ฝากทาง TikTok ครับพ่อยงยุทธเพชรบ้านแพงฝากทางเพจด้วยนะครับยงยุทธลำเพลิน Official เหมือนกัน
ส่วนคลิปนี้ เป็นคลิป ฝั่งนี้
ฝากตั้ง TikTok พ่อเจ้าภาพอาบน้ำไปค่ะ
ฮะ
อาบน้ำไป
อาบครับ
ฝากทางนี้นะไม่ได้ครับฝากฝากน้องปอมแปมนะ
พี่บ่อาบเบิ่งหน้าเบิ่งตาแน่
เบื้องหน้าเบื้องตา
ฝากช่องยงยุทธ
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหยังหยังตา
ยงยุทธลำเพลิน
ฝากช่อง TikTok น้ำนะคะรจนาลำเพลิน Official ล่ะอันเดียวกันละช่อง
เพจแล้วฝากช่องพ่อยงยุทธเพชรบ้านแพง
YouTube ก็คือกัน
ช่อง TikTok พ่อยงยศนะคะ
ฝากทางนี้นะไปเลยพี่น้อง
โอ้
ยงยุทธลำเพลิน Official ฝากยูทูบนะพี่น้องครับ
ฝากหลายอันแท้
ส่วนไม่ออกช่อง TikTok
ฝากเพจด้วยนะครับเพจยงยุทธลำเพลิน Official
พญาเจ้าก็เปิดไฟกันตา
ฝาก TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็คือ
ให้ปีให้ถามซะถอดสองเคียงแหมเคียงหนึ่งมุมหนึ่งเคียงหนึ่งมุมหนึ่งแหม
เครื่องหนึ่งมุมนี่โอ้ยฝากแม่สองช่องเลยพอมาเนี่ย
ฝากทางนี้นะไม่ได้พี่น้องฝากเลยครับ ฝาก YouTube ด้วยนะครับยงยุทธลำเพลิน Official ฝากช่องนี้น้อยไปถึงใจพี่น้องเนี่ยฝากเพจนั้นมาเถอะพี่น้องครับยงยุทธลำเพลิน Official และฝาก TikTok ด้วยนะครับพ่อยงยุทธเพชรบ้านแพงครับขอบคุณครับ
โอ้ยจุกว่าพ่อไป
TikTok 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 ช่องนี้ถ่ายยูทูบเบอร์
อีแม่เบิ่ง สองสองเคียง
ช่องหนึ่งถ่าย
ปานใดดอก
อ่า
แล้วอ่อน
ท้ายเคียงเดียวในสองคลิปได้พอ
เนาะ ปวดโพก
ฟังนี่นี่ฟังนี่นี่ถ่ายยูทูบเบอร์
อ่า
ฟังนี่นี่ถ่ายอุ๋งอิ๋งแซ่ศิลปินอุ้ยเสียงไปอีกแล้วเนี่ย เย็นมาไม่ได้เลย วันนี้อากาศเย็นนะ ตอนนี้อากาศติดลบประมาณเจ็ดสิบองศา
เจ็ดสิบลาบ่มีเสียงดอกมันสิฮอดเจ็ดสิบ
โอ้ยดาราดารา
ตา
เฮีย
ออกมาหดน้ำ
เป็นสุปตาทั้งในค่ะ
เป็นหลายอย่างมันขึ้นไปอยู่ภาคกลางเต็นท์นอน
พี่เอ ศิลปินวันหนึ่งใส่กี่ชุดเนี่ย
โอ้โหไม่พูดถึงหรอกเขาซุปตาดัง
เหรอ เหรอ
เตรียมไปห้าห้าห้าชุด
เหรอ
ทำไมคะ
ยิ้มลูกเสียแม่ครูเอให้กลับบ้านเกี่ยวหัวมาสั่นมาสั่นกันแล้วเมื่อไหร่กลับบ้านแม่
เป็นผู้บ่เคลื่อนบ่ค่ะนี่
โอ้ที่พ่อที่พ่อว่าน่ะ
ผู้บ่เคลื่อนบ่นี่
พอไปแล้วเขาไปเบิ่งอยู่นะ
ผู้ใดเขาสิง
นี่น้องสระบัวนะเนี่ย
คนดูเยอะไหม
ผู้ใดเขาสิงค่ะ
น้องสระบัวเยอะ
น้องสาวมุนแล้วค่ะนะ
เพื่อนนี่ เพื่อนนี่ยูโรคนพบตัวตนที่แท้จริง
เนี่ย
นี่แหละ
พาลูกไปค้นพบตัวเองเหรอ
จับ จับลูก
ตอนแรกได้ลูกลูกชาย
อ่า
บอกยูโรไปอัน
ไปอาบน้ำ
ไปไปเล่นหนอมอันสระกัน
อ่า
อ่าสระนี่เขาไปในนี่ไงสวนสวนน้ำไง นี่
ตายก็ถ่ายรูปนะ
สรุปแล้ว บอกยูโรไปเปลี่ยนชุดมา มันเอาชุดผู้หญิงมาใส่สรุปฉันได้ลูกสาวแล้วป่ะนี่
โอ้ ย
เขาเตรียมชุดผู้หญิงมันก็เลยไปใส่ชุดผู้หญิงเหมือนกันอ้าได้ลูกสาวไปอีกหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
เอมันพลาดเป็น
ยูโร
มาไล่หอมเป็นของดีเมื่อศรีสะเกษค่ะมื้อนี้
ยูโร
ทุเรียนบ่
บ่หอมแดง
หอม หอมแดงหอมแดงหอมแดงกระเทียมแห้ง กระเทียมแห้งหอมแดง
ยูทูบเบอร์
โอ้ย
เมื่อ เมื่อไปหนองหินเดี๋ยวมันจะเป็นไรเอา บัตรเท่าไหร่กว่าบัตรร้อยยี่หรือร้อยหนึ่ง บาทสูงไหม
เป็นจะซอยใส่แก้วบักม่วงแต่
ไอ้ส่งงานไอ้ส่งงาน
โอ้ได้ฮอดเขา
ไอ้คือหยังข้าวกำบ่
โอ้
ข้าวกำข้าวกำเหมือนข้าวราสเบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหรอ
ครับ
ไรซ์เบอร์รี่
แม่นมณีวันเนาะสวัสดีพี่แม่นมณีวันเนาะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่จังหวัดใดครับ ขอนแก่นงานเหียงครับวันที่จะได้ในเมืองในเวทแล้วครับพี่แม่นมณีวันน่ะ
อ๋อ
โอ้เพราะว่าพี่แม่นปิดวงครับเต็มวงพี่แมนมณีวันเต็มวงครับเสด็จแดน ครับเดี๋ยวผมลบกอกกอมันไหลราคาบอกไว้มันหลังไหม
เออ
คุยราคาหลังไม่
แดนเสด็จแดน
อุ๋งอิงมาแล้ว
มาพร้อมกับชุดม่วง
อ่าสุดม่วงงามแต่ว่า
ขนาดเดือนไปไหนพี่น้องมันยังจางอยู่นี่มันจำว่าสิบสายได้สารวัตร
ไปไปไปมาทางพี่ สาวสุดม่วง เมื่อนี้บ่นอนหลับเด้อเมื่อนี้บ่นอนหลับนะ วันนี้ไม่นอนหลับเห็นไหมแต่ว่า เสียงเปลี่ยนเลย เสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเนี่ยเสียงเปลี่ยน อ่านี่แหล้วมันอากาศมันเย็นแล้วเสียงเปลี่ยน อ่าทีมยูทูบเบอร์หลายแฮงเด้อ คือจังสายแน่
ว่าการใช้รับแท้เมื่อเนี่ย แม่นปะ เดี๋ยวพี่ ว่าการใช้รับเนี่ยโอ้ยถ่ายคลิปถ่ายรับพะนะ
บ๊ายบายครับ สู้ๆครับ พี่น้อง รอบหน้าครับ
เอาละครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
จาก เอฟ ซี จนกลายมาเป็นไอ้หุ้นส่วนผู้จัดสุดยอดเลยปิดงานเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ปังๆนะพ่อเด้อ ปังๆเฮงๆนะครับ
คนกำลังไหลมา
ได้จักพันแล้ว
ว่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมกับมามาดูแลเบื้องหลังแบ่งหน้าที่กันแม่บ้านก็ไปเก็บบัตรอยู่
อ๋อ <laughs> โอเคครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ